용왕길.
아,
เป็นอะไรนะคะ
제주도 민 속축제 촬영하면서 본 적 있어. 용왕을 맞이하는 게 맞지?
แต่แสนดีเพิ่งกินข้าวไม่ใช่เหรอคะ
방향이 틀렸어.
กินไม่อิ่มเหรอคะ
그러고 보니 소금쪽으로 나있네.
ไม่อิ่มเลย
귀문방.
จะกินอีกเหรอคะ
부정한 것들이 지나 고
ดูท่านั่ง <laughs> น้องดีพอแล
적어도 이 눈을 통해서 부르려 던 게 진짜 용왕은 아니라 싶네.
้ว มันจะอ้วนนะ ถ้ากินอีกเดี๋ยวอ้วนนะ ไม่อ้วนเหรอ ทำไมถึงไม่อ้วนคะ
나 상도천 출입국 관리소 선이용이요. 네.
ดูหาง
문사장께서 못하시죠?아, 다름이 아니 고 망자들
เพราะว่ามันดึกแล้วไขมันไม่ทำงานใช่ไหมคะ
모자란데 오늘
กินได้ใช่ไหมคะ
좀 갈아탈까요? 아, 그래요?
ได้เหรอคะ
예, 예. 아, 그럼 수고 해요.
ได้
예.
งั้นเดี๋ยวคุณแม่เอานมให้กินเนาะ ดีไหมคะ เนาะ กินนมคนละแก้วก่อนนอนนะลูกเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่เอานมให้กินเนาะ
어디로 갔는지 당신 눈에도 안 뵈고?
เจ๊พิมพ์ดูน้อง
완벽하게
แนบชิด
이연이한테 언질이라도 해줘야 되는 거 아니에요?
น้องหิว เจ๊พิมพ์กินอะไร
이연이 귀에 절대 들어가선 안 돼.
เจ๊พิมพ์กินอะไร ดูสิ
땀으로.
เจ๊พิมพ์กินผัดไทยไง แสนดีกินข้าวแล้วไง ลืมเหรอลูก อืม ลืมเหรอ กินข้าวเย็นแล้วไง เพิ่งกินตะกี้เอง
그래서 이연이는
เดี๋ยวคุณแม่กินลูกชิ้นหมด เดี๋ยวคุณแม่ไปเอานมให้เนาะ ดีไหมคะ ดีไหมคะ
저기.
อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่เอานมให้นะ